สวัสดีครับ ผม Loy Chunpongtong วันนี้มาพบกับสาระดีๆอีกครั้งหนึ่งจากช่อง Loy Academy สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งยวด และผมอยากให้รัฐบาลไทยฟังเอาไว้ การต่อสู้กับโควิดนั้นมันต้องมีความชาญฉลาด และแน่นอนการป้องกันโควิดมันสำคัญกว่าการควบคุม อาการของคนไทยขณะนี้เป็นโรคจิตวิตก กังวลไร้สาระ ประสาทรับประทาน ทุรนทุรายไม่เป็นอันจะกิน หลายคนก็คิดว่าโอ๊ยสงสัยฉันติดไปแล้วมั้ง เมื่อ3วันก่อนมีไข้หวัดนะมีอาการเวียนศีรษะ ปวดหัวเล็กน้อย สงสัยติดแล้วแน่เลย คือมันไม่มีเครื่องมือตัวไหนที่จะมาวิเคราะห์ความเสี่ยงให้คุณ ว่าคุณเนี่ยควรจะไปตรวจหาเชื้อโควิดได้หรือยัง ถูกไหมครับ มีแต่เดากันเอง แต่ท้ายคลิปเนี่ยผมจะบอกว่ามันมีเครื่องมืออยู่แล้ว และเป็นเครื่องมือที่วิเศษด้วย ที่จะบอกว่าคุณมีความเสี่ยงระดับไหน คุณควรไปตรวจหาเชื้อโควิด ทันทีหรือไม่ ขณะเดียวกันมันก็สามารถสร้างความมั่นใจให้กับคุณได้ว่าคุณนะไม่ต้องไปตรวจหรอกไม่ต้องคิดมาก คุณยังห่างไกลกับเชื้อโควิดอีกหลายขุม ทางด้านเจ้าหน้าที่ของรัฐ เราก็จะมีเครื่องมือที่จะบอกว่าไอ้คนเนี้ยมันสมควรจะตรวจหาเชื้อโควิดหรือเปล่า หรือมันไม่ต้องมาตรวจก็ได้ ความเสี่ยงของมันต่ำ แต่ทุกวันเนี้ยเรียกว่าตีกรอบล้อมพื้นที่เลย ใครอยู่ในตำบล ที่มีการแพร่เชื้อตรวจมันหมดทุกคนเลย ทั้งๆที่โอกาสติดนั้นมันอาจจะน้อยมาก แต่ว่าสุ่มตรวจไว้ก่อน มันเป็นการสิ้นเปลืองงบประมาณโดยใช่เหตุ หลายคนเขาไม่มีความเสี่ยง ก็ไปตรวจเขาด้วย เพราะว่ามันอยู่ในพื้นที่นั้น อย่างที่ผมเคยบอกเอาไว้ และขอย้ำอีกครั้งหนึ่งก็คือการป้องกัน การป้องกันนั้นสำคัญกว่าการควบคุม ไอ้การป้องกันที่ว่านี้ผมแยกเอาไว้5ข้อ เรียงลำดับตามความสำคัญ และผมเคยชี้เอาไว้ว่าการล้างมือนั้นมันสำคัญกว่าการใส่แมส เพราะฉะนั้นเวลาคุณไปไหนมาไหนเนี่ยคุณต้องพกแอลกอฮอล์เจลพร้อมที่จะล้างมือทุกครั้งที่ไปจับข้าวของเดินช้อปปิ้ง และผมบอกเอาไว้เป็นข้อสุดท้ายว่าให้ติดตั้งแอปหมอชนะ ผมไม่ได้บอกว่าให้ติดตั้งแอปไทยชนะนะครับ และผมจะมาอธิบาย concept ว่าแอปหมอชนะมันต่างจากแอปไทยชนะยังไง และต้องขอทวนอีกครั้งหนึ่งว่าคนประมาณครึ่งหนึ่งเขาไม่มีอาการ เขาไม่รู้ตัวโดยซ้ำว่าเขาติดเชื้อ หรือแม้แต่คนที่มีอาการอ่อนๆ เขาก็ไม่แน่ใจว่าเขาติดเชื้อโควิดหรือเปล่า มันอาจจะเป็นไข้หวัดก็ได้ ถูกไหมครับ รวมกันแล้วเนี่ยมีมากถึง 90% และ 90% เหล่านี้คือคนที่จะไปแพร่เชื้อต่อ เราจะมีวิธีจัดการควบคุมคนเหล่านี้อย่างไร ยุทธศาสตร์ที่ทำอยู่ในขณะนี้ก็คือกำหนดพื้นที่ และอาการจิตวิตกของคนไทยเนี่ยเป็นขนาดที่เรียกว่าเฮ้ยคุณไปโรงพยาบาลรามามาห้ามเข้าอาคารนี้ อ้าวเขาเป็นหมออ่ะเขาไปรักษาคนไข้ที่โรงพยาบาลเนี่ยคุณจะไม่ต้อนรับเขาเหรอ ไอ้แผนที่ที่คุณเห็นในขณะนี้เป็นแผนที่ที่งี่เง่าปัญญาอ่อนที่สุดคุณไปกำหนดพื้นที่เป็นจังหวัดได้ยังไงไอ้อย่างนี้คนสมุทรสาครทั้งจังหวัดก็เป็นพื้นที่อันตรายสิครับคนสมุทรสาครไปที่ไหนใครเขาก็ไม่ต้อนรับเพราะเขาเหมาเอาเลยว่าคนที่มาจากสมุทรสาครเป็นผู้ที่เสี่ยงติดเชื้อสูง คนกรุงเทพจะไปเยี่ยมแม่ที่อุทัยธานีเพื่อนของแม่ก็บอกว่าเฮ้ยอย่ามาอย่ามาเพราะมันจะมาจากกรุงเทพกรุงเทพมันก็ติดเชื้อและถ้าเป็นอย่างนี้คนเขมรเขาก็บอกว่าเอ้ยคนไทยเหรอคนไทยห้ามเข้าประเทศไทยนี่ติดเชื้อกันทั้งประเทศแล้วสมุทรสาครเนี่ยมันไม่ได้ติดเชื้อกันทั้งจังหวัดบางคนเขาอยู่หนองสองห้องอำเภอบ้านแพ้วอย่างเงี้ยมันห่างจากตลาดมหาชัยไม่รู้กี่โยชน์มันไปเกี่ยวอะไรกันเขาอาจจะไปมหาชัยครั้งสุดท้าย4 ปีก่อนหรือบางคนอยู่สวนหลวงกระทุ่มแบนอย่างเงี้ยข้ามฝั่งถนนก็เป็นกรุงเทพแล้วเพราะฉะนั้นไอ้การกำหนดเขตโดยการตีกรอบอย่างนี้เป็นวิธีที่งี่เง่าปัญญาอ่อนและมันจะทำให้เศรษฐกิจเราพัง ในสมัยก่อนเนี่ยเขาพยายามตีกรอบให้เล็กเช่นกำหนดพื้นที่เสี่ยงในระดับหมู่บ้านไม่ใช่ระดับจังหวัดไม่ใช่ระดับอำเภอไม่ใช่ระดับตำบลเขาตีเฉพาะหมู่บ้านไอ้หมู่บ้านนี้เสี่ยงหมู่บ้านที่ติดกันอาจจะไม่เสี่ยงนั่นหมายความว่าปัจจุบันเนี่ยเราอาจจะกำหนดเขตลงระดับอาคารหรือสถานที่ มีการลงเวลาเข้าออกว่าคุณเข้าห้างสยามพารากอนเวลา 11 โมงออกมาบ่าย 2:30 ลักษณะอย่างนี้แต่คุณดูสิว่าสยามพารากอนมันใหญ่แค่ไหนไปตรงไหนก็ไม่รู้สยามพารากอนเนี่ยมีคนระดับตำบลคุณไปอยู่หมู่บ้านไหนคุณไปเดินร้านค้าไหนก็ไม่รู้คนสองคนไปสยามพารากอนในเวลาเดียวกันยังไม่เจอกันเลยถ้าไม่ได้นัดกันว่าจะไปตรงไหนเพราะฉะนั้น concept นี้มันก็เลยเป็นที่มาของไดอารี่ภาษาไทยเรียกว่าอนุทินและไม่เกี่ยวอะไรกับรองนายกนะครับอนุทินแปลว่าการบันทึกสถานที่และเวลาว่าคุณเข้าออกเมื่อไหร่และแจ้งให้ราชการทราบเพื่อเป็นหลักฐาน ทีนี้มันก็มีแอปที่ทำหน้าที่จดบันทึกแทนสมุดไดอารี่หรืออนุทินแอปที่ว่านี้ชื่อว่าไทยชนะ มันแค่จดบันทึกเท่านั้นเองว่าคุณเข้าห้างสยามพารากอนเวลา 11 โมง แล้วออกบ่าย 2:30 คุณไปตรงไหนของห้างมันไม่รู้ คุณไปสัมผัสกับใครมันก็ไม่รู้ พูดง่ายๆถ้าเกิดคุณมีสมุดโน้ตเนี่ยนะคุณก็จดเองแล้วกันไม่ต้องให้มันจดหรอก ยิ่งไปกว่านั้นไอ้ไทยชนะเนี่ยมันเป็นสมุดไดอารี่ที่โกงได้ ตัวเองเนี่ยไปเที่ยวอาบอบนวด แล้วก็ไปใส่เบอร์โทรของเพื่อนเอาไว้ หรือจะใส่เบอร์ใครไปที่ไหนก็ได้ แล้วคุณสังเกตนะ ศบค ไม่เคยใช้ไทยชนะอ้างอิงไทม์ไลน์ของผู้ติดเชื้อเลย ถ้าใครติดเชื้อเขาก็จะมาซักเลย ว่ากันเป็นคนๆซักด้วยมนุษย์นี่แหละ เมื่อวานคุณไปที่ไหน ตอนเช้าอยู่ตรงไหน ตอนกลางวันไปกินข้าวที่ไหน ตอนบ่ายไปอาคารไหนบ้าง ไล่กันเป็นคนๆ โดยใช้มนุษย์ มีไหมศบคมาบอกว่าอ้าวขอดูแอปไทยชนะของคุณหน่อยซิว่าคุณไปไหนมาบ้าง แอปไทยชนะนั้นมันเอาเฉพาะอาคารใหญ่เท่านั้น คุณไปนั่งรถไฟฟ้า มีไหมต้องเช็คอินด้วยไทยชนะก่อนเข้ารถไฟฟ้าตู้นี้ จะได้รู้ว่าคุณเข้ารถไฟฟ้าตู้นี้แล้ว แล้วเวลาออกคุณก็ต้องเช็คเอาท์จากตู้นี้ด้วย มันไม่มีหรอกครับ เพราะฉะนั้นมันก็ไม่รู้ว่าคุณเข้ารถไฟฟ้าสายไหนตู้ไหน นอกจากคุณจดบันทึกเองทุกจุดที่คุณไป ซึ่งจะแม่นยำกว่าไทยชนะ และจะต้องไม่ลืมนะว่าไอ้คนติดเชื้อเนี่ยมันต้องจดด้วย คุณจะได้รู้ว่าอ๋อคุณไปนั่งรถไฟฟ้าสายเดียวตู้เดียวกับมันในเวลาเดียวกัน มันถึงจะมีประโยชน์ ถูกไหมครับ คุณไปเดินสะพานลอยไหน มันก็ไม่รู้ และอย่างที่ผมบอกมันโกงกันได้ มันใส่เบอร์โทรของใครก็ได้ อย่างเช่นที่ผมทำให้ดูเป็นตัวอย่าง ผมก็ไม่ทราบว่าเบอร์โทรของใคร ก็ต้องขอโทษที ที่บอกว่าให้กรอกรหัส OTP ซึ่งคุณไม่ต้องกรอกก็ได้ แล้วผมก็เช็คอินให้เขาว่าเขาไปที่ธนาคารกรุงไทยสาขาสีลม ในคืนวันปีใหม่ร่วม5 ทุ่ม อย่างเงี้ยใครก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นไทยชนะเป็นแอปที่ล้มเหลว ไม่ควรใช้เสียเวลา มันมีค่าเท่ากับคุณเอาไดอารี่ไปจดเองว่าคุณไปที่ไหนบ้าง แล้วคุณเนี่ยจดละเอียดยิ่งกว่าไทยชนะอีก คุณเดินข้ามสะพานลอยไหนคุณก็จด คุณเข้าห้องน้ำห้องไหนคุณก็จด ไทยชนะมันไม่จดให้คุณทุกขั้นตอนหรอกครับ เรียกว่ามันจดเฉพาะตอนที่คุณสแกนเท่านั้นแหละ หมายความว่าคุณสแกนเข้ามันก็จด คุณไม่สแกนออกมันก็ไม่จดว่าคุณออกมาเมื่อไหร่ หน้าที่ของมันก็คือสถานที่เวลาเข้าและเวลาออก ถ้าคุณลืมมันก็ไม่จด ผมสรุปดังๆตรงนี้เลยว่าไทยชนะมันคือขยะ ทีนี้ผมจะให้ดู concept ที่มันถูกต้องในการควบคุมโรค ถ้าจุดเหล่านี้คือประชากรในหมู่บ้านต่างๆ ในขณะนี้เราตีตารางจัดพื้นที่แล้วก็ประเมินความเสี่ยงเป็นพื้นที่ เราไปบอกว่าสมุทรสาครเนี่ยคุณเนี่ยพื้นที่เสี่ยงทั้งจังหวัดเลย แต่สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นมันไม่จริง มันเป็นบุคคล ไอการติดต่อนั้นสถานที่มันไม่ได้ติดต่อโรค แต่คนต่างหากที่มันเดินไป แล้วไปติดต่อแล้วนำออกมา ถูกไหมครับ ที่เขาคุยกัน ที่เขามีการปฏิสัมพันธ์กัน เราก็อยากจะรู้ว่าใครมันไปคุยกับใคร ย้อนหลังไป 14 วัน ถูกไหมครับ ภาพมันจะชัดเจนขึ้น เราจะรู้ว่าถ้าเกิดใครติดโรคคนไหนมีโอกาสเสี่ยงมากน้อย และนี่คือผมยกตัวอย่างขึ้นมา แต่ละเส้นมันจะมีเวลาของมัน บางทีไอ้คนสองคนเนี่ยมันอาจจะเจอกัน 3-4 ครั้งในรอบ 14 วันที่ผ่านมา เส้นเชื่อมที่คุณเห็น มันก็ต้องมีเวลากำกับเอาไว้ว่ามันไปเจอกันวันไหน เมื่อไหร่ นานแค่ไหน บางเส้นมันอาจจะหนา เพราะว่าเขาอยู่บ้านเดียวกันเลย ไอ้การที่เส้นหนานั้นหมายความว่าโอกาสที่เชื้อมันจะเดินทางไปหาอีกคนหนึ่งมันก็ง่าย เช่นสามีภรรยาอย่างเงี้ย ถ้าสามีติดโอกาสที่ภรรยาจะติดมันก็สูงมาก ขณะที่เพื่อนร่วมงานของสามีอาจจะอยู่กันคนละห้อง มีโอกาสทักทายกันบ้าง แต่ว่าเส้นมันก็บาง และเส้นเหล่านี้มันก็สามารถประเมินความเสี่ยงได้ ว่าถ้าเกิดคนหนึ่งติดเชื้อ อีกคนหนึ่งมีโอกาสที่จะได้รับเชื้อกี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าผมเอาเส้นแบ่งหมู่บ้าน เส้นแบ่งแดนมาครอบไว้ คุณสังเกตสิว่าบางครั้งเนี่ยคนอยู่หมู่บ้านเดียวกัน อยู่บ้านใกล้กัน เขาก็ไม่ได้คุยกันก็มี คนนี้เขาต้องเดินทางข้ามหมู่บ้านไปทำงาน ไม่ใช่ว่าอยู่หมู่บ้านเดียวกัน แล้วมันจะติดต่อกันแบบสมัยก่อน ผมสมมุติว่าให้คนข้างล่างสักคนหนึ่งติด แล้วเราจะมาประเมินว่าใครมีโอกาสเสี่ยงมากน้อยแค่ไหน โดยที่คนติดเชื้อนั้นผมใส่ตัวไวรัสเอาไว้ละ คนที่เขาไปติดต่อโดยตรงเนี่ย ผมก็ใส่หมายเลข1ให้ ถ้าหมายเลข1ไปติดต่อใครก็จะได้เป็นหมายเลข2 และถ้าหมายเลข2ไปติดต่อใครก็เป็นหมายเลข3 แต่ผมขี้เกียจใส่หมายเลข3 ก็คือ ผมถือว่าหมายเลข3 หมายเลข4นั้นมีความเสี่ยงพอๆกัน โอกาสที่เขาจะติดนั้นน้อย แต่ว่าหมายเลข1เนี่ยมีโอกาสที่จะได้รับเชื้อไปสูง ขณะที่หมายเลข2ก็รองลงไป และเพื่อให้ง่ายก็ทำเป็นสีซะเลย โดยที่คนที่ติดเชื้อนั้นให้สีแดงเป็นหมายเลข0 คนที่มีโอกาสติดเชื้อสูง ผมก็ให้เป็นสีส้ม แล้วก็มีโอกาสติดเชื้อที่น้อยลงก็เป็นสีเหลือง แล้วก็โอกาสติดเชื้อน้อยมากๆ ก็ให้เป็นสีเขียว ก็จะได้แผนผังนี้ออกมา มันดีมากเลยนะ มันแสดงให้เห็นว่าคนแม้นว่าอยู่ใกล้สีแดงอยู่ใกล้มากเลย แต่เขาไม่สัมผัสกันเลยเนี่ย เผลอๆอยู่บ้านถัดออกไป แต่เขาไม่ได้คุยกันน่ะ เขาจะติดไหม เขาก็ไม่ติด แต่ไอ้บ้านนั้นเนี่ยมันต้องไปทำงานใช่ไหม พอไปทำงานมันก็ไปติดที่ทำงาน พอไปติดที่ทำงาน คนที่ทำงานกลับบ้าน เอาก็อาจจะไปติดที่บ้าน ใช่ป่ะ มันสามารถประเมินได้ว่าใครมีโอกาสเป็นสีส้มสูง ไอ้ตัวเลขเปอร์เซ็นต์ที่เห็นนั้นผมใส่เองนะครับ เพื่อให้เห็นเป็นตัวอย่าง สีส้มเนี่ยคำนวณแล้วมีโอกาสติด 15% คนพวกนี้ควรจะกักตัวแล้วนะครับไม่ควรออกไปทำงานละคนที่ไปติดต่อสัมพันธ์กับคนที่เป็นสีส้มผมก็ให้สีเหลืองคนพวกนี้ก็มีโอกาสติดเชื้อประมาณ 5% ก็คือยังไว้ใจไม่ได้แต่ถ้าเป็นสีเขียวเนี่ยก็แสดงว่าโอกาสที่คุณติดเชื้อนั้นแทบจะไม่มี ส่วนตัวเหลืองที่อยู่ข้างบนก็ถือว่าเป็นคนที่มาจากต่างประเทศเพื่อความปลอดภัย ถ้าไอตัวเหลืองนี้มีอาการเราก็รู้แล้วว่ามันติดเชื้อมาจากใครใช่ไหมครับก็ติดเชื้อมาจากไอตัวส้มนี้เขาไม่มีอาการเขามีภูมิต้านทานสูงเขาปฏิบัติตามที่ผมแนะนำเอาไว้ในคลิปก่อนหน้าจนวิตามินดีเขาสูงเขานอนหลับเต็มอิ่มอายุเขายังน้อย ผังเนี้ยมันทำให้เรารู้ว่าใครจะต้องกักตัวเอง เช่นไอตัวเหลืองตัวนี้เขาอาจจะไม่ติดเชื้อก็ได้แต่ว่าเขามีความเสี่ยงแล้วล่ะถามว่าเขาจะต้องกักตัวเองกี่วันเขาติดต่อกับไอ้ตัวส้มนี้เมื่อ7วันที่แล้วเพราะฉะนั้นเวลาที่เขากักตัวเนี่ยเขาไม่ต้องกัก14วันเขากัก7วันเท่านั้นเองชีวิตมันก็ง่ายขึ้นและอย่างตัวส้มนี้เขาก็กักตัวเองแค่4วันเท่านั้นแหละถูกไหมครับเพราะฉะนั้นไอ้การทำอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ว่าเป็นการควบคุมทั้งจังหวัดทั้งอำเภอทั้งหมู่บ้านแต่ว่ามันเป็นการควบคุมเป็นบุคคลไป ใครเสี่ยงคนนั้นก็ต้องกักตัวรัฐบาลก็ช่วยเขาเฉพาะเป็นรายบุคคลแต่คำถามก็คือเราจะทำไอ้ผังอย่างเงี้ยได้ยังไงคุณจะต้องมานั่งจดทุกวันแม้ว่าวันนี้เวลานี้คุณไปเจอกับใครคุณไปสัมผัสอะไรกับใครมันมีระบบวิเศษที่จะติดตามตัวคุณไปทุกที่ทุกเวลาแล้วก็คอยจดให้คุณว่าคุณมีความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหนขณะเนี้ยคุณเป็นตัวเหลืองหรือยังเป็นตัวส้มแล้วหรือยังถ้าคุณไปเจอคนคนหนึ่งและปรากฏว่าไอ้คนคนนั้นมันติดโควิดมีอาการไอ้เครื่องมือนี้มันก็จะส่งสัญญาณมาบอกคุณว่าเฮ้ยตอนนี้คุณตัวส้มแล้วนะเพราะว่าใครก็ไม่รู้เมื่อไม่เกิน14วันที่แล้วมันติดเชื้อคุณจะต้องกักตัวเองและจะต้องไปตรวจหาเชื้อโดยด่วนเลยเพราะว่าอยู่ในสภาวะที่มีความเสี่ยงสูงคุณจะต้องบอกคนในครอบครัวคุณว่าอย่ามาเข้าใกล้นะเพราะว่าคุณเป็นตัวส้มแล้วนะถูกไหมครับมันก็ป้องกันคนในครอบครัวได้ด้วยและ concept นี้มันอยู่ในแอปที่ชื่อว่าหมอชนะ มันเป็นการประเมินความเสี่ยงเป็นรายบุคคลไม่ใช่เหมาทั้งหมู่บ้านไม่ใช่เหมาทั้งจังหวัดและที่สำคัญก็คือมันเป็นการบันทึกการติดต่อไม่ใช่บันทึกสถานที่คุณไปเจอเสี่ยแพกุ้งมาแอปเนี่ยมันไม่รู้หรอกว่าคุณไปเจอที่อาบอบนวดหรือไปเจอที่ศาลาฟังธรรมแต่มันบอกว่าคุณไปเจอโดยที่มันไม่บอกด้วยนะว่าเป็นเสี่ยแพกุ้งมันบอกว่าคุณไปเจอคนติดเชื้อมา เมื่อกี่วันที่แล้ว มันคำนวณเวลาที่คุณไปอยู่ใกล้เขาเนี่ย แล้วก็ประเมินออกมาว่าคุณไม่ใช่แค่เดินสวนนะ แล้วก็คำนวณออกมาว่าโอ๊ย อย่างนี้เนี่ยคุณมีโอกาสที่จะกลายเป็นตัวส้มแล้ว มันไม่ได้บันทึกสถานที่ว่าไปเจอกันที่ไหน และคุณไปสถานที่ไหนคุณก็ไม่ต้องสแกน เพราะว่ามันใช้ GPS กับ Bluetooth เป็นตัวกำหนดว่าสองคนนี้อยู่ใกล้กัน และมันโกงความใกล้ชิดไม่ได้ด้วย ขณะเดียวกันมันก็เคารพความเป็นส่วนตัว ของเขาแล้วก็ของคุณ พอสมควร ไม่ใช่ว่าไปอยู่ใกล้คนตัวส้มแล้วมันจะดังปี๊ดปี๊ดปี๊ดหรือว่าคุณเป็นตัวส้ม ใครเข้ามาหาคุณมันก็จะไปดังปี๊ดปี๊ดปี๊ดที่เครื่องของเขา มันก็ไม่ถึงขนาดนั้น และคุณไม่จำเป็นจะต้องต่ออินเทอร์เน็ตก็ได้ มันก็เก็บเอาไว้ในเครื่องนั่นแหละ แล้วก็พอเครื่องไปต่อ Wi-Fi มันก็จะโหลดขึ้นเซิร์ฟเวอร์ เก็บข้อมูลเอาไว้ เชื่อมต่อเป็นแผงเครือข่ายที่ผมวาดให้ดู เพื่อให้มันวิเคราะห์ หมายความว่าคุณไม่ต้องรอให้ราชการประกาศ ว่าใครไปตลาดมหาชัย วันที่เท่านั้นถึงเท่านี้ต้องกักตัว มันเตือนให้คุณรู้ตัวเองเลยว่าคุณจะต้องกักตัว เพราะคุณไปเจอคนที่ติดเชื้อมาแล้ว ในระยะใกล้และนานพอสมควร ความเป็นส่วนตัวอันนึงที่ผมชอบมากก็คือ มันไม่รู้เบอร์โทรศัพท์ที่แท้จริง เซิร์ฟเวอร์เปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ของคุณเป็นรหัสอะไรสักอย่างหนึ่ง มีแต่ตัวคุณที่รู้ข้อมูลของคุณเอง แล้วก็เอาหน้าจอวันก่อนหน้ามาหลอกก็ไม่ได้ด้วยนะ เพราะหน้าจอที่บอกว่าคุณเป็นตัวเขียวนั้น มันจะมี QR code อยู่ แล้ว QR code เนี่ยมันเปลี่ยนรายวัน มันระบุเวลาด้วย และถ้าเกิดเปลี่ยนเป็นสีอื่นแล้ว มันก็รู้ว่าเป็น QR code ของวันไหน คือคุณสามารถเช็ค QR code ของอีกคนหนึ่งได้ว่าเป็นของปลอมหรือของจริง เป็นของที่เกิดขึ้นในขณะนั้น หรือว่าไปก๊อปปี้ของวันอื่นมา และฟีเจอร์ที่ดีที่สุดก็คือ ถ้าเกิดหมอเขาตรวจเนี่ยแล้วพบว่าคุณมีเชื้อ หรือคุณตรวจคุณเอง แล้วคุณมั่นใจว่าคุณมีเชื้อแน่ๆ มันก็จะแจ้งไปยังคนที่คุณติดต่อด้วยใน 14 วันสุดท้าย โดยที่มันไม่แจ้งชื่อคุณออกไป มันแจ้งให้เขารู้ว่าเขาอะมีโอกาสเป็นตัวส้มแล้ว แต่ถ้าเกิดแค่เดินสวนกัน เขาก็อาจจะยังเป็นตัวเขียวอยู่ แต่ถ้าเกิดได้คุยกันสัก 5 นาทีก็อาจจะเป็นตัวเหลือง จุดอ่อนของแอปหมอชนะก็คือ มันจะต้องมีคนลงแอปตัวนี้เยอะๆ เยอะขนาดเรียกว่าอย่างน้อย1 ใน 3 ของพื้นที่นั้นมันถึงจะได้ผล ผมก็เลยอยากเรียกร้องให้ทุกคนเนี่ยที่ฟังผมอยู่เนี่ยติดตั้งแอปหมอชนะ และขอร้องให้คนทุกคนที่คุณรู้จักลงแอปหมอชนะ มันอาจจะเปลืองแบตเตอรี่นิดหน่อย บางเครื่องอาจจะช้าไปนิดนึง แต่นี่แหละคืออุปกรณ์ที่ดีที่สุดที่จะสร้างผังที่ผมแสดงให้เห็นในขณะนี้ มันสร้างโดยอัตโนมัติโดยที่คุณไม่รู้ตัว และไอการที่คุณตื่นเช้ามาและเห็นว่ามันเป็นสีเขียวนั้น คุณต้องขอบคุณมัน ถ้าเกิดมันแจ้งว่าคุณเป็นตัวเหลืองตัวส้มเมื่อไหร่ คุณยิ่งต้องขอบคุณมันว่าคุณไปเจอคนที่มันเป็นตัวแดงเข้าให้แล้ว และคุณจะได้กักตัวเองได้ถูกต้อง ถ้าคุณมีเชื้อยิ่งต้องขอบคุณมันใหญ่เลย มันจะส่งสัญญาณไปเตือนคนทุกคนที่คุณไปเกี่ยวข้องด้วย โดยที่ไม่แจ้งชื่อคุณออกไป ประเทศไทยเนี่ยมันอยู่ในยุคที่ทุกคน มีมือถือแล้ว เราควรจะใช้ให้มันเป็นประโยชน์ และคนที่เป็นตัวเหลืองนั้น คุณก็ต้องระมัดระวังตัว หรือกักตัวตามระยะเวลาที่มันบอก ถึงเวลาเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นตัวเขียวเอง เวลาผ่านไปมันจะนับต่อไปจนให้ครบ 14 วัน เช่นคุณไปเจอตัวส้ม มาเมื่อ 12 วันก่อน มันก็ขอให้คุณกักตัวแค่ 2 วันเท่านั้นแหละ มันจะครบ 14 วันอยู่แล้ว และถ้าเกิดผมบังคับได้นะ ผมปรารถนาที่จะบังคับได้ ผมจะบังคับให้ทุกคนที่มีมือถือเนี่ยลงแอปหมอชนะให้หมดเลย และคนต่างชาติที่จะเข้ามาในเมืองไทย ก็บังคับให้ลงแอปหมอชนะที่สนามบิน ใครไม่ลงแอปหมอชนะ ใครไม่โชว์ QR code ของแอปหมอชนะ ผมไม่ให้เข้าอาคารเลย โชว์ออกมาซิว่าคุณเป็นตัวเขียว โชว์ออกมาซิว่าคุณเป็นตัวเหลือง แต่ตัวส้มเนี่ยยังไงก็ให้เข้าไม่ได้ และถ้าเกิดอยากจะมาตรวจหาเชื้อโควิด ก็ต้องโชว์ออกมาว่าคุณเนี่ยอย่างน้อยตัวเหลืองตัวส้ม เขาถึงจะรัดคิวให้ ถูกไหมครับ และไอแอปนี้เนี่ยคนที่ไม่มีมือถืออย่างคนเฒ่าคนแก่ เขาก็ใช้ QR code ร่วมกับคนที่มีมือถือก็ได้ ก็คือไปไหนไปด้วยกัน ถือว่ามีความเสี่ยงเท่ากัน เอาละครับ คลิปนี้สำคัญมากเลยนะสำหรับความอยู่รอดของมนุษย์ที่จะต้องพึ่งพาอาศัยกัน คุณไม่สามารถป้องกันโควิดด้วยตัวคุณเองคนเดียวได้ คุณต้องช่วยเขาป้องกันโควิดด้วย และเขาก็จะช่วยคุณป้องกันโควิดด้วยเช่นกัน ขอบพระคุณครับที่รับชมจนจบ แล้วก็ขอให้ทุกท่านอยู่รอดปลอดภัย และอย่าลืมคลิปก่อนหน้าที่ผมแนะนำการสร้างภูมิต้านทานให้กับตัวเอง แล้วก็วิธีรักษาโควิดอย่างง่าย มีคนถามเกี่ยวกับ food supplement หรืออาหารเสริม ผมไม่ใช่หมอ แต่ว่าผมอ่านเยอะ ไอตัวที่เขาแนะนำกันมากก็คือวิตามินซีกับ zinc ก็คือสังกะสี ถ้าเกิดมันไม่เหนือบ่ากว่าแรงในการจัดหาเอามากิน คุณก็ซื้อมากินซะ สำหรับผมเนี่ยผมก็กิน zinc แต่ว่าไอ้วิตามินซีผมไม่กินเป็นเม็ด เพราะว่าผมกินผลไม้แต่ละวันเนี่ยมันมากเกินพออยู่แล้ว ทีนี้มันก็แล้วแต่คน และคลิปนี้อยากจะให้แชร์กันเยอะๆ ที่อยากให้แชร์เยอะเนี่ยเพื่อให้เข้าใจว่าแอปแต่ละแอปมันทำงานไม่เหมือนกัน และแอปที่ดีที่สุดนั่นคือแอปหมอชนะ คุณจะต้องเชิญชวนให้เพื่อนๆลงกันเยอะๆ ติดตั้งมัน เขาจะได้เป็นการ์ดให้เรา เราจะได้เป็นการ์ดให้เขา หรือถ้าเกิดคุณเป็นหัวหน้างานเป็นเจ้าของบริษัท ก็บอกลูกน้องว่าทั้งบริษัทเนี่ยต้องลงแอปหมอชนะให้หมด เราจะได้ช่วยกันและกัน เอาละครับ คลิปนี้ก็ยาวพอสมควร ขอขอบพระคุณครับที่ชมจนจบ สวัสดีครับ